สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาต่อกันนะคะในบทที่ 6 นะคะ ในส่วนของ step 8 step การเริ่มต้นสู่ความสำเร็จค่ะ by Boss พอนะคะ step ที่ 3 ค่ะ วัตถุดิบนะคะ ต้องทำรายชื่อนะคะ บัญชีรายชื่อสร้างให้ได้นะคะ ให้เยอะที่สุดนะคะ วัตถุดิบของธุรกิจนี้นะคะ ก็คือ name list ค่ะ หรือว่ารายชื่อลูกค้านะคะ และสำคัญมากกว่านั้นนะคะ ก็คือทีมนักขายของเรานะคะ ดังนั้นค่ะวัตถุดิบอะค่ะก็คือรายชื่อของคนที่เรายังไม่รู้จักธุรกิจนี้ เป็นรายชื่อของคนที่ยังไม่รู้จักธุรกิจนี้นะคะ ซึ่งจะแยกออกเป็น2แบบนะคะ ก็คือ1ค่ะ รายชื่อของคนที่เรารู้จักอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมีปริมาณไม่เยอะใช่ไหมคะ ส่วน2ค่ะ รายชื่อของคนที่เรายังไม่รู้จักนะคะ ก็นะคะ มีปริมาณมหาศาลนะคะ เช่นคนไทยค่ะ70กว่าล้านคนเนี่ยค่ะเรารู้จักกันไม่ถึงแสนคนเนาะ แล้วที่จริงแล้วอะค่ะ เรายังไม่รู้จักอะค่ะ อีกจำนวนมากเลยนะคะ 70 ล้านคนลบ100,000นะคะ นั่นแหละ ตัวเลขนะคะสำหรับรายชื่อของคนที่เรายังไม่รู้จักนะคะ แล้วก็เป็นรายชื่อเป็นวัตถุดิบนะคะ ที่เราจะทำให้รายชื่อเหล่านั้นนะคะ ทราบธุรกิจของเราค่ะ ในช่วงแรกค่ะบอสบอกว่าให้เราอะค่ะทำกับคนที่เรารู้จักก่อนค่ะ แต่ว่าไม่ต้องคาดหวังนะคะ เพราะว่าเพื่อฝึกปรือฝีมือค่ะ เพราะว่าคนที่รู้จักเราสนิทนะคะ มักจะไม่มีเครดิตค่ะ ส่วนคนที่ไม่สนิทจะมีเครดิตมากกว่านะคะ โอเค แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราแนะนำแล้วนะคะ คนสนิทของเรานะคะ เขาสนใจก็ให้ถือเป็นโชคดีนะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่เราทำนะคะ กับคนที่เราสนิทแล้วนะคะ หรือว่าคนที่เรารู้จักแล้วนะคะ เขาสนใจก็ให้ถือเป็นโชคดีนะคะ โอเคนะคะ หลังจากที่เราทำนะคะ กับคนที่เราสนิทแล้วนะคะ หรือว่าคนที่เรารู้จักแล้วนะคะ จนมีฝีมือดีเพียงพอนะคะ เราก็ออกไปทำนะคะ กับคนที่เราไม่รู้จักนะคะ เพราะว่ายังไงคะรายชื่อนะคะ ที่เรารู้จักเป็นรายชื่อที่ฟรีใช่ไหมคะ เพราะว่าเราจะมีข้อมูลของเขาทั้งเบอร์โทรนะคะ เบอร์อีเมล Facebook ต่างๆนะคะ แต่ว่ารายชื่อที่เราไม่รู้จักค่ะ ก็จะต้องเป็นรายชื่อที่เราใช้เงินมานะคะ อย่างเช่นการยิงแอดนะคะ หรือว่าการออกบูธต่างๆนะคะ มีคนถามบอสค่ะว่าจะต้องมีรายชื่อเท่าไหร่จึงจะสำเร็จนะคะ บอสก็จะให้ ข้อสังเกตไว้ว่านะคะ อย่างเช่นถ้าเรามีโอกาสได้ชูตลูกบาสค่ะ ก็จะมีคำถามบอสจะถามกลับมาว่าเราจะต้องชูตกี่ลูกนะคะ ถึงจะได้ปริมาณที่ ลูกบาสที่ลงแป้นมากมากที่สุดนะคะคำตอบก็เช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นรายชื่อเองนะคะ เราก็ต้องทำให้มากพอนะคะ ถึงจะไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จได้นะคะ โอเค แล้วก็เหมือนกับตอนที่เราออกไปแนะนำธุรกิจนะคะ ก็จะเหมือนกับว่าบางคนเขาจะปฏิเสธนะคะ ให้เข้าใจไว้เลยนะคะ ว่าเขาปฏิเสธเราเขาไม่ใช่ว่าเขาจะปฏิเสธเราตลอดไปนะคะ ปฏิเสธเนี้ยค่ะ ก็จะมีอยู่2แบบก็คือ no นะคะ กับ not now ที่จริงแล้วนะคะ การปฏิเสธในธุรกิจของเรา คือคำว่า not now นะคะ เพราะว่าวันหนึ่งค่ะ เขาไม่ได้ วันนี้เขาไม่ทำวันหน้าอาจจะทำก็ได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ตอนที่เขาจะทำเราต้องฝึกปรือฝีมือของเราให้เชี่ยวชาญนะคะ เพื่อที่เขาจะได้เห็นโอกาสและ เขาจะได้มาเป็นลูกค้ามาเป็นตัวแทนแล้วก็เป็นทีมนักขายของเรานั่นเองค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะจบในเรื่องของ8 step นะคะ ใน part แรกคือในถึง step ที่3นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน step ที่4ถึง8ในคลิปหน้านะคะ เจอกันที่ความสำเร็จและอย่าลืมไปฟังคลิปฉบับเต็มซาวคลาวฉบับเต็มใน Back Office ของเรานะคะ จากบอสพอนะคะ เพื่อเติมพลังจนกว่าจะมีเดือนละล้านกันนะคะ สวัสดีค่ะ